วันนี้พ่อจะมีอะไรให้น้องๆลูกๆฟังไหม เออพ่อครับร้องเพลงอะไรดีรักแม่ไม้ดีไหม
นวล แห่งเป็น เป็น ยามเมื่อ แวววาวอยู่ชื่นชม น้ำตานวล เจ้าพี่เอ๋ยสวัสดีครับขอบคุณมาก
ขอบคุณพ่อมาก และคนไหนชื่อนวลนะครับ
ห่างไกล ก็ยังส่งใจ ไปถึง อ้อมแขน ของฉัน โอ้ยเลิศเลอ ฉันได้จูบสิ้นจากเธอ ฉัน
ภูมิใจและสุขใจทุกคืนวัน ใจกันสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าราวีชาติไทย บางระจันจำให้มันพี่น้องชาติไทย เกียรติประวัติศาสตร์ไว้แด่ชนชาติไทยรุ่นหลัง เมื่อดาวขนอง เป็นบุญของน้อง
มาพบพี่พิทักษ์น้องก่อน
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสา
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
โอ้โหเพลงนี้ดูก่อนนะครับอ่า มีตัวอย่าง เอา
ลั่นทมพี่เคยเด็ดดมและพี่เคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นพี่เคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม
ไม่ยากเนาะ
ไม่ยาก
เพราะเออจะได้จะได้เอาพร้อมกันเลยพร้อมเอาใหม่นะ กำลังสนุกนะ อาจารย์แมวเอาใหม่นี่กำลังยายดมได้แล้วดมได้แล้ว
ดมได้ยังคะยายได้ยังคะได้ยังคะคุณป้าเออได้แล้ว
ดมนะดมนะดม
คุณลุงดมได้
พี่เคยเด็ดดมและพี่เคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นและพี่เคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม
อ่า
ได้เก่ง
ไม่ยากนะคะไม่ยาก
หรือว่าจะเอา
กล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
พระคงจะเกิดลำเค็ญ สร้างหั พระเจ้าคงเห็น
พระทรงมีความอาทรนิกรสยาม พระองค์การผ่านสภาตั้งโครงการ กองทุนอาหารกลางวันผู้ตกงาน สิบห้า ปีบริการล้านชีวิต สภาสนองราชกิจพิสิทธิสรร และบัดนี้โครงการพิสารนั้น สภาผันสู่ภูมิ
ขัตติยะ ภูวนาย ดุจดงโพรมใส่ของปวงประชา
แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยะลา ประธานกรรมการประสานงานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย นายกสมาคมประธานชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติ ภาครัฐและเอกชน รวมทั้งผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน การจัดกิจกรรมของจังหวัดยะลาประกอบด้วย การเลี้ยงอาหารกลางวัน พระราชทานตามโครงการน้ำพระทัยพระราชทานแก่ผู้ตกงาน และผู้ประสบความทุกข์จังหวัดยะลา หัวหน้าส่วนราชการดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดยะลา สภาสังคมสงเคราะห์บารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในพิธีเปิดการเลี้ยงอาหารกลางวัน ตามโครงการน้ำพระทัยพระราชทาน ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ที่มาร่วมในกิจกรรมในวันนี้ครับขอเรียนเชิญครับ ครับ
รำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน
เมื่อยามนอนเปล
แม่ไทยพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกฝากดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะ อะไรไม่ใช่ในนา
แม่เอ๋ย
ขอให้คุณแม่มีความสุขนะครับ สู้นะแม่นะ
เป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมขวดชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจบสิ้น หยดหนึ่งน้ำดมกลิ่นทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย
ขอบคุณค่าน้ำนมของคุณแม่